สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับดีเจชดช้อยเช่นเคย วันนี้ก็จะมานอนเล่าเรื่องให้ฟังนะครับ เรื่องคนรับใช้เนาะ มีอยู่บ้านหนึ่ง ไอเราก็ไปผ่านมาได้ยินเนาะ เป็นตัวละครเนี่ย เราไปผ่านมาได้ยิน คุณนาย คุณนายต้องขึ้นเงินเดือนให้หนูแล้วนะ เนี่ยทุกวันเนี่ยหนูผ่อนแรงคุณนายได้เยอะเลย ปั๊บคุณนายเลยบอกว่า ไหนแกลองพูดมาดิ แกผ่อนแรงอะไรฉันมั่ง คนรับใช้ก็เลยตอบ อ่ะประการที่หนึ่งเลยนะ
No.
หนูทำกับข้าวอร่อยกว่าคุณนาย แล้วคุณนายก็บอกว่า ใครบอกแก คนรับใช้ก็เลยตอบ คุณผู้ชาย คุณผู้ชายตอบ คุณนายก็เลยเงียบ แล้วคุณนายก็เลยถาม อ่ะแล้วประการที่สองของแก ประการที่สองของหนูเลยนะ รีดเสื้อผ้า เรียบกว่าคุณนาย
No.
ซักเสื้อผ้าสะอาดกว่า อ้าวไอ้นี่ฉันไม่เถียงครับวะ คุณนายตอบนี่ฉันไม่เถียง แล้วอะไรล่ะประการที่สามของแก สาวรับใช้ก็เลยตอบเรื่องบนเตียงโอ้เธอหวัน คุณนายเลยฮะ
No.
คุณนายเลยฮะเลย โอ้เธอหวานเจี๊ยบรู้เรื่องกันเรื่องแต่งมะพร้าวร่วงใส่กันเรื่องราว นิทานนี้ก็สอนให้รู้ว่า มากๆ ระวังจบไม่สวยโอ้โหเธอหวานเจี๊ยบ มาต่อเรื่องที่สองเลยครับผม มาครับผมเข้าเรื่องที่สองกันเลยครับ เดี๋ยวหาน้ำกินก่อน ก็มีเด็กน้อยอยู่3 คนเนาะ เขาคุยเรื่องพ่อไปคุยแข่งกัน
Yes.
ไอ้คนที่หนึ่งคุยกันเลย พ่อข้าเป็นทหารกู้ระเบิดอยู่ชายแดนนู่นทางเพื่อนบ้านโอ้โหเธอ แล้วก็หันไปหาไอ้คนที่สองนั่นก็ถาม
Great!
เอาแล้วพ่อแกอ่ะ พ่อฉันอ่ะเป็นตำรวจกู้ระเบิดอยู่ในชายแดนเรานี่แหละเพื่อประชาชน
No.
แล้วก็หัวเราะ แล้วก็หันไปหาไอ้คนที่สาม เอ้า แล้วพ่อแกอ่ะ
No.
นั่นก็เลยตอบ พ่อฉันก็กู้เหมือนกัน ปล่อยกันกู้ กู้กรุงศรี กู้ธนาคาร กู้กสิกร กู้ทุกอย่างเลย ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โห กู้เยอะกว่าพ่อแก
Great!
เออ ไอ้เด็กน้อยนั้นหัวเราะสะใจเดินหนีเลย พวกนั้นยืนงงเลย ไอ้เหี้ยเอ้ย กู้เยอะกว่าเราอีก โอ้โห เธอหวาน รู้เรื่องกระเบื้องแตก งูเห่า เรื่องใหญ่กระเบื้องลา พ่อใครเป็นกู้ครับผม ครับผม ก็มาต่อกันเรื่องนี้เลย ผมมีเรื่องจะปรึกษาทุกคนเนาะ เรื่องด่วน
Yes!
ตั้งใจฟังนะ ผมว่าจะไปหาออกรถ รถหรูๆ อะ พวกรถสปอร์ต ปอร์เช่ พวกไอ้อะไรอะ ที่มันหรูๆ อะ ราคาไม่เกิน 15 ล้านอะ เนาะ พี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ คนไหน
Yes!
พอรู้ไหม พอมีคำแนะนำไหม
No!
ว่าไปยืมเงินใครได้มั่ง โอ้โห หวานเจี๊ยบ ขอบคุณครับ โอ้โห ไม่มีอะไรมาก วันนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม ไป